ครับตอนนี้ ฮอตเซีย ดอท คอม ผมอยู่ที่บ้านพักและสถานที่กางเต็นท์ Guest House and Camp Group นะครับของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ที่นี่ทำได้อย่างดีแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ จุดกางเต็นท์จะเป็น ป่าสน อย่างสูงแล้วก็สวยงาม นี่ครับเป็นข้างในเขาจะมีทั้งห้องน้ำห้องอาบน้ำให้นะครับนี่มีแผนที่ที่ บอก ถึงจุดกางเต็นท์ต่างๆนะครับมีทั้งบ้านด้วย นะครับ ถ้าเกิดเอาเต็นท์มาเองนะครับก็อยู่ที่คืนละสามสิบบาท ส่วน บ้านพักที่นี่ถ้าเกิดเป็นบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทครับ นี่เป็นแผนที่ของบ้าน พาไปดู พื้นที่กางเต็นท์กันดีกว่าครับ นี่ครับเป็นสวนสน ห้ามจุดวัตถุระเบิดห้ามส่งเสียงดังห้ามก่อกองไฟ และที่นี่ห้ามเอาเตาเข้าไปในเต็นท์ด้วยนะครับ อาจจะมีปัญหาถึงชีวิตได้นี่คือคำเตือน ต่างๆ มีคนปั่นจักรยานเล่นด้วยนะครับ บ้านพุทธรักษา ลานกลางเต็นท์ นี่ครับ นี่ทางเดินไปห้องน้ำของอุทยานครับ สุขาหญิง เดินมาผิดห้องซะแล้ว แถวนี้กางเต็นท์ได้ทั้งหมดนะมีคนกางเต็นท์อยู่เหมือนกัน ในช่วงหน้าหนาวช่วงไฮ แถวนี้จะเต็ม ไปด้วยเต็นท์ นี่เป็นสุขาชาย ฮอตเซีย ดอท คอม พากางเต็นท์นอนที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ